อ่าครับผมเราก็มาอยู่ในช่วงท้ายของ quest อ่า ตำราวรุณคาถาครับผมเป็นบทเพลงอ่าเป็นบทเพลงเรียกฝนอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันนะฮะเมื่อกี้ก็จะเป็นอ่า quest สุดท้ายของ อ่าที่เราต้องทำกับพวกนี้นะครับผมพวกที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่แล้วผมเป็น quest สุดท้ายที่เราจะได้ร่วมภารกิจกันนั่นเอง เราก็ทำการคุยกับตัวละครที่มันแนะนำนะครับผมเราก็คุยเสร็จปั๊บมันก็จะให้เราอ่าวิ่งไปในจุดที่มันต้องการนะครับผมอย่าลืมพาวิญญาณไปด้วยนะฮะเพราะว่าไปเอากล่องฟรีเฉยๆ เมื่อมาถึงจุดนี้นะฮะก็ อ่าคือผมยังสงสัยนะฮะว่า อ่าผมต้องรอเวลาให้น้ำลดหรือผมจะโดดขึ้นไปทางขวาเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมหันขึ้นไปแล้วมีแสงอ่ะไม่รู้ว่าต้องรอต้องขึ้นไปตรงนู้นหรือเปล่านะฮะแต่ผมขึ้นไปแล้วน้ำมันลดอ่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยขึ้นไปปั๊บผมบินลงมาแล้วจู่ๆน้ำมันลดนะฮะลดแบบที่ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะผมอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆจู่ๆมันลดเองนะฮะอาจจะต้องรอเวลาไม่ก็ต้องมาขึ้นตรงนี้นะผมอ่ะก็ลองทำตามดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ก็เมื่อน้ำมันลดครับผมเราก็ทำการกลับไปตรงหน้าทางเข้านะครับผม เพื่อเข้าไปเจอกับพวกอ่าเห็ดนะครับผม หลังจากนี้ครับผมเมื่อเราเดินไปข้างหน้าอีกสักนิดหนึ่งนะฮะหลังจากที่ผมเก็บกล่องนี้เสร็จนะเราก็จะได้เจอกับอ่าทางด้าน อ่าเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่โดนสปอร์โดนแบบพวก เขาเรียกอะไรนะไอ้นุ่นๆมันปิดอยู่ครับผมก็จะทำการกำจัดมันออกนะฮะ เมื่อเรากำจัดมันออกนะฮะไอ้พวกเห็ดก็โกยแลบเลยครับผมอ่าตอนแรกบอกจะช่วยเรานะฮะก็มันจะเป็นการไล่ตีไอ้อ่าไก่ครึ่งไก่ครึ่งเห็ดนี่ครับผมไปประมาณอีกสามเฟสนะครับผมก็คือวิ่งไล่ตีไปเรื่อยนะมันก็จะแบบวิ่งหนีเราตุยตุยตุยไปอย่างเงี้ยครับผมประมาณสามที่นะฮะอ่ามันก็จะไปสิ้นสุดอยู่ช่วงท้ายๆครับผมถ้าเกิดใครคิดว่า get แล้วก็ อ่าสามารถข้ามไปช่วงสุดท้ายได้เลย เมื่อเราทำการโจมตีพวกนั้นเสร็จครับผมก็จะเป็นการกล่าวคุยกันเรื่องสุดท้ายนะครับผมก่อนที่พวกเราจะแยกจากกันนะฮะซึ่งอ่าพวกเห็ดนี้น่ะผมก็ไม่ได้อ่านหรอกนะว่ามันจะไปไหนครับผมแต่ผมอ่านประโยคสุดท้ายครับผมว่าอ่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกนะฮะก็เป็นเป็น world quest ผมพูดง่ายๆคือในตำราอ่าวรุณคาถาเนี่ยน่าจะจบลงเรียบร้อยละ ก็คงจะไม่ได้ร่วมงานกันอีกแล้วครับผมก็พอเสร็จ quest นี้มันจะทำการปลดล็อก quest อ่าที่เราเคยทำค้างไปเมื่อ สองสาม ประมาณสักโอ้น่าจะเยอะอยู่นะฮะประมาณสักสี่ห้าคลิปที่แล้วครับผมเราจะไปต่อกันในพวกอ่า quest ที่ค้างตรงนั้นนะครับผม